ครับที่ธรรมศาสตร์ของเรานะครับนอกจากจะมีโรงพยาบาล หลักนะครับที่ดูแลผู้ป่วยสีแดงนะครับร้อยกว่าคนรวม ไอ ซี ยู ด้วยอีกสามสิบคนมีโรงพยาบาลสนาม นะครับมีผู้ป่วยสี่ร้อยคนนะครับมี Home Isolation คืออยู่บ้านนะครับแล้วก็ส่งยาให้รักษาทางไกลมีศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับฉีดวันละ สองพัน กว่าคน แล้วเรายังมีเรื่องของการลงชุมชนนะครับเพราะมีผู้ป่วยจำนวนมาก นะครับที่เขาต้องกักตัวอยู่บ้าน นะครับเราจะไปส่งอาหารส่งยาให้มีผู้ป่วยมีผู้ซึ่งอาจจะไม่ติดโควิด แต่เป็นผู้ป่วยผู้สูงวัยที่ติดเตียงอยู่นะครับก็ต้องการอาหารไปช่วยกิจกรรมของศูนย์ฉีดวัคซีนธรรมศาสตร์และโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์อีกส่วนหนึ่งคือการเอาอาหารไปช่วยชุมชนรอบๆธรรมศาสตร์นะครับแล้วตอนนี้เราจะสามารถทำได้มากกว่าเดิมนะครับเพราะเรามีรถ นะครับของ MAZDA มาช่วยอีกสองคันในการปฏิบัติภารกิจนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทางบริษัท MAZDA ที่มาสนับสนุนธรรมศาสตร์นะครับให้สามารถปฏิบัติภารกิจ ในการช่วยประชาชนนะครับนี่ก็จะเป็นการช่วยอย่างอย่างครบวงจรอย่างยั่งยืนนะครับอยู่บ้านนะครับเราเอาอาหารไปส่งให้เอายาไปส่งให้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ MAZDA ปันสุขนะครับเรามาปันสุขด้วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับแล้วเราจะผ่านโควิด ไปด้วยกันครับ